Nissan March หนึ่งจุดสอง e เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ โปรโมชั่นของเราที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถ eco car ห้า ประตูสภาพสวยมากๆเลยค่ะ ขับดีสุดๆเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้าระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า แอร์แบ็กเครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ผ่อนเริ่มต้น สามพัน กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ประหยัดสุดๆ ด้านหลังก็กว้างพอสมควรเลยนะคะ เบาะพับได้ขนของได้เยอะเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ ถึงจะเป็นรถ eco car แต่ด้านหลังก็กว้างและก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี แอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ